ใครที่อยากพัฒนาตัวเองในเรื่องของการสื่อสารผ่านหนังสือดีๆ EP นี้มีมาฝากกันหลายเล่มเลยค่ะ EP นี้น้ำมีเรื่องราวดีๆผ่านหนังสือมาแนะนำให้หลายๆเล่มเลยนะคะเอาล่ะนะคะเล่มแรกเลยคือเล่มนี้ค่ะอยู่บนตักน้ำเองนะคะชื่อว่าสื่อสารเป็นเห็นชัยชนะนะคะของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์พอน้ำอ่านจบเล่มแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คิดมาในหัวคือรู้ว่าด้วยความจบเรื่องของการสื่อสารด้วยความจบวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน รู้สึกว่าทำไมไม่บรรจุเล่มนี้เข้าไปในหลักสูตรการสื่อสารตอนน้ำเรียนอะเพราะว่าเวลาที่เราเรียนการสื่อสารค่ะน้ำก็จะเรียนเรื่องแบบ SMCR หรือว่าโมเดลการสื่อสารต่างๆแต่เล่มเนี้ยค่ะมันทำให้เราเข้าใจว่าการที่เราจะคุยกันให้รู้เรื่องอะมันมีเคล็ดลับยังไงหรือว่าเราจะต้องเข้าใจผู้คนยังไงอย่างเช่นในเล่มนี้ก็จะมีอย่างที่บอกว่าอ่ะเฮ้ยคนเราอ่ะต้องมีความกระตือรือร้นนะซึ่งโอ้โหอันนี้มันคือเหมือนเรื่องราวของความเป็นมนุษย์ที่มันไม่ได้อยู่ใน pattern หรือว่าไม่ได้อยู่ในแค่หลักทฤษฎีอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวน้ำจะลองเปิดให้ดูนะว่า น้ำชอบเนื้อหาส่วนไหนบ้างคือจริงๆเหมือนชอบทั้งเล่ม <laughs> เพราะว่าขีดไว้เยอะมากอ่ะอย่างตอนเกริ่นนะคะในเล่มเนี้ยเขาก็จะบอกไว้เลยว่าใครๆก็พูดได้คุยได้แต่มีไม่กี่คนที่พูดเป็นคุยเป็นผู้ที่ทำได้จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์พัฒนาหน้าที่การงานและชีวิตไปสู่อีกระดับหนึ่งได้เนี่ยค่ะก็คือเป็นการเกริ่นของหนังสือเล่มนี้ที่ถ้าใครนะอยากที่จะพูดเป็นคุยเป็นที่ไม่ใช่แค่พูดได้คุยได้ หนังสือเล่มนี้แนะนำเลยนะคะจากเด็กวารสารคนหนึ่งที่อยากจะให้เขาบรรจุเล่มนี้เข้าไปนะคะแล้วบอกเลยว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคุณมาอ่านอีกกี่ครั้งอ่ะคุณก็จะได้แง่มุมใหม่ๆเสมอเลยค่ะมันเป็นเล่มที่ up to date มากๆนะคะอ่ะเล่มต่อไปนะคะ เล่มไหนดีเอายังเป็นเรื่องของการพูดคุยอยู่แล้วกันเล่มนี้เป็นเล่ม หนังสือที่ออกไม่นานมานี้แต่ดังมากใครที่แบบอยากพัฒนาการสื่อสารนะข้ามเล่มนี้ไปก็คือพลาด <laughs> พลาดจริงเล่มนี้นะ ตั้งแต่ชื่อหนังสือก็สะดุดละค่ะชื่อว่าอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นปังมากเล่มนี้นะคะมี เรื่องราวมากมายที่ย่อยได้ง่ายๆเลยอย่างเช่นถ้าเกิดใครจำได้ใน EP หนึ่งอะที่น้ำสอนเรื่องวิธีของการยิ้มอะค่ะหนึ่งในเทคนิคอะน้ำก็เอามาจากเล่มนี้แหละนะคะเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของจะทำยังไงให้เป็นคนที่คุยในระดับที่คนไม่ค่อยโอเคคุยในระดับคนธรรมดาแล้วก็คุยในระดับที่เอ้ยคนนี้เป็นคนที่คุยเป็นแล้วก็จะสามารถต่อยอดได้ด้วยนะคะเล่มนี้ก็ดีมากๆเลยแนะนำเหมือนกันนะคะอ่ะ น้ำมาย้อนไปที่หนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่งดีกว่านะคะคือชื่อเล่มนี้วิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะคะ How to Win Friends and Influence People เล่มนี้คือจริงๆที่เอามา2อันคือจริงมันเป็นหนังสือเล่มเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าน้ำมีหลายปกมากเพราะชอบเล่มนี้มากจริงๆปกล่าสุดเนี่ยน้ำก็มีนะคะแต่ว่าอยู่ที่บ้าน ก็เลยเอามา2ปกนี้เนอะเท่าที่หาเจอนะคะตอนนี้ปกล่าสุดจะเป็นสีดำหนังสือเล่มนี้จริงๆออกมาประมาณสักโอ้ยเกือบ100 ปีแล้วอะนะคะภาษาในเล่มนี้บอกก่อนเลยเป็นภาษาเก่าอาจจะคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับการอ่านหนังสือมากนักเนี่ยอาจจะรู้สึกอ่านยากนิดนึงแต่เชื่อเถอะว่าคุณอ่านเล่มนี้จบนะมันเป็นเหมือนปฐมบทแห่งการเข้าใจความเป็นมนุษย์เลยค่ะเพราะว่าคุณเดลคาร์เนกี้เองเนี่ยเหมือนเขาเป็นวิศวกรมนุษย์อะวิศวกรมนุษย์หมายถึงอะไรหมายถึงคนที่สามารถที่จะแก้ไข ระบบและวิธีคิดในเรื่องของการสื่อสารให้เราเข้าใจกันมากขึ้นได้ อย่างเรื่องนึงเลยของคุณเดลคาร์เนกี้นะคะที่นำชอบมากเลยเขาบอกว่าถ้ามันมีคำคำหนึ่งที่เป็นคำประจำตัวของทุกคนเลยที่แบบแทบจะติดอยู่บนหน้าผากของทุกคนเลยคือคำว่าอะไรนี่นะคะให้ลองทายกันดูด้วยซึ่งในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่ามันเป็นคำที่บอกว่าให้ความสำคัญกับฉันหน่อยคนทุกคนค่ะต้องการการเป็นคนสำคัญและเขาก็จะมีขยายว่าเราจะทำยังไงล่ะจนถึงทำให้คนเรารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญก็โอ้โหก็อ่านแล้วเปิดโลกมากเลยนะคะสิ่งที่นำชอบในเรื่องนี้ก็คือบางทีเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องโต้แย้งอะไรก็ตามอะค่ะให้เราอะอย่าไปยึดถูกผิดมากในบางสถานการณ์นะการโต้แย้งแล้วพยายามที่จะบอกว่าตัวเองถูกอะมันไม่ได้ทำให้เราวินใน relationship หรือว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชนะในความสัมพันธ์นะคะคืออย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ย เราอะชอบคุยกันแล้วก็ไป correct ว่าเฮ้ยเมื่อกี้พูดผิดนะอย่างเช่นสมมติว่าบอกว่าผลไม้เนี้ยสีแดงจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสีม่วงแล้วเราก็ไปขัดเขาว่าเฮ้ยอันนี้สีม่วงจริงไม่ใช่สีแดงทั้งหน่อยเป็นสีม่วงซึ่งเอาจริงๆแล้วอะไอในบริบทการคุยค่ะไอสีแดงหรือสีม่วงมันไม่ได้เกี่ยวเลยอะแต่มันเกี่ยวอยู่กับว่าเขาพยายามจะเล่าเรื่องและจะสื่อสารอะไรมากกว่ามันก็คือเป็นหนึ่งในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ต้องไปโต้แย้งในทุกคำก็ได้ อะไรแบบนี้แนะนำนะคะ3เล่มไปแล้วเนอะมีเล่มอะไรอีกอ่ะ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มนึงที่เป็นหนังสือใหม่นะคะเพิ่งลอนออกมาได้ไม่นานซึ่งพอน้ำอ่านแล้วเนี่ยน้ำรู้สึกว่ามันทำให้เราอะนอกจากจะเข้าใจมิติของการสื่อสารที่ดีแล้วอะมันยังทำให้เราเข้าใจด้วยว่าทำไมดิสนีย์แลนด์นะคะทำอะไรใครๆก็หลงรักจริงๆด้วย เป็นหนึ่งเล่มเลยนะที่น้ำชอบเพราะว่ามันเป็น case study จริงๆเลยที่เขาใช้ในดิสนีย์แลนด์น้ำเชื่อว่าหลายๆคนน่ะทั้งเคยไปและไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์นะแต่ก็ต้องเคยได้ยินชื่อว่ามันเป็นสถานที่แห่งความสุขอะค่ะแล้วเขาสื่อสารแบบไหนล่ะทำให้ดิสนีย์แลนด์อะมันเป็นดินแดนแห่งความสุขจริงๆในเล่มนี้ค่ะคนที่เคยทำงานที่นั่นเนี่ยเขาออกมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดมากๆเลยมันไม่ใช่แค่ว่าเราอะเรียนรู้ในระบบที่แบบเฮ้ยเป็นของดิสนีย์แลนด์แล้วเราเอามาปรับใช้ไม่ได้เขามีภาคผนวกที่เอาไปใช้ได้ด้วยอย่างเช่นเราจะทักทายยังไงดีนะคะอากาศดีจังเลยนะ วันนี้เจอกันบ่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแบบเนี่ยค่ะหลักการขอบคุณยังไงได้บ้างการชื่นชมยังไงได้บ้างนะคะหรือว่าการขอโทษเราขอโทษด้วยคำอะไรได้บ้างก็โอ้โหมีให้เราไปเลือกใช้ไว้หมดเลยนะคะส่วนเล่มสุดท้ายที่น้ำอยากจะแนะนำสำหรับ EP นี้นะคะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารโดยตรงหรอกแต่น้ำว่าในทุกๆการเข้าใจกันแล้วทำให้การพูดของแต่ละคนเนี่ยดีขึ้นคือเล่มนี้ค่ะคือเล่มที่ชื่อว่า Mindset นะ เล่มนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเล่มที่นานมากแล้วนะหน้าปกอ่ะเขียนว่าเป็นหนังสือจิตวิทยาขายดีที่สุด10ปีติดต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้มีมานานแล้วแต่เรื่องของ mindset อะค่ะที่มันแยกออกเป็น fixed mindset แล้วก็ growth mindset เนี่ยในไทยเองนะเพิ่งจะมาแบบ ดังอ่ะสัก 3-5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ไอ้ fixed mindset กับ growth mindset เนี่ย ทีมบริหารนะคะเอาเริ่มเอาไปประยุกต์ใช้มากขึ้นเพราะอย่างตัวน้ำเองเนี่ยในฐานะเป็นวิทยากรค่ะเชื่อไหมว่าในคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารหลายๆคอร์สนะนำเริ่มต้นด้วยเรื่องของ mindset นะคะเพราะนำว่ามันทำให้เราอ่ะเข้าใจว่าวิธีคิดของเราอะค่ะมันส่งผลต่อการพูดแล้วการสื่อสารของเรายังไงได้บ้างนะคะในเล่มนี้เขาก็จะบอกว่าเวลาคุณมีวิธีคิดแบบนึงการสื่อสารก็จะเป็นแบบนึงความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบนึงแล้วผลลัพธ์ในชีวิตอ่ะก็จะแตกต่างกันออกไปจะเป็นยังไงลองไปหาอ่านจากในเล่มนี้ได้เลยนะคะในเรื่องของ mindset นั่นเองค่ะอยู่ในลู่อาชีพไหนเล่มนี้ช่วยพัฒนาวิธีคิดได้ดีมากๆเลยนะคะเอาล่ะนี่ก็คือ5เล่มนะคะที่นำเอามาฝากกัน5ใช่ไหม1 2 3 4 5ใช่5เล่มนะคะที่นำเอามาฝากกันใครชอบเล่มไหนเป็นพิเศษนะคะคอมเมนต์กันมาไว้เลยนะหรือว่าอยากให้รีวิวเล่มไหนเป็นพิเศษนะคะก็จัดมาเช่นเดียวกันชอบเรื่องราวของการสื่อสารประเภทไหนค่ะเรื่องของการทำงานเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของการสื่อสารกับตัวเองเนี่ยก็บอกเอาไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ค่ะมาฝากทุกคนนะคะและถ้าชอบเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเนี่ยก็กด Subscribe นะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เอาไว้ได้เลยค่ะเรามีเรื่องราวมากมายมาฝากกันสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ